โอเคครับวันนี้เดี๋ยวจะพานะครับเจ้าเจนอสครับแล้วก็ตัวของกระบองเหล็กครับไปลุยในตีบอสนะครับเป็นบอสกิลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมา test damage กันครับว่าเจนอสอาวุธเฉพาะสี่ดาวครับกับตัวของทีมอื่นๆเนี่ยในทีมเนี่ย damage เท่าไหร่แล้วครับแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเวลาตีบอส Boros V.2 นะครับเดี๋ยวก่อนเริ่มการอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop สำหรับใครที่อยากเติมเกม One Punch Man The Strongest ครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูของกันก่อนครับว่าตัวของเจนอสครับแล้วก็กระบองเหล็กครับ มีพลังเท่าไหร่บ้างครับแล้วก็ stat เท่าไหร่นะครับมาตัวแรกครับเจนอสครับเป็นห้าดาวสี่ดาวม่วงนะครับพลังอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดล้านนะฮะ แล้วก็ตัวเซตที่เราใส่มาครับเป็นเซตพลังไฟทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สี่ชิ้นเลยพลังโจมตีครับอยู่ที่ประมาณแปดล้านครับสำหรับเจนอสครับส่วนการ buff มาก็เป็นโบนัสต่อสู้นะครับเบิ่มเบิ่มนะครับเหมือนเดิมเด๊ะๆเลยครับซึ่งอาวุธเฉพาะของเจนอสครับอยู่ที่ประมาณสี่ดาวนะครับก็จะเป็นอาวุธเฉพาะเสื้อกั๊กสี่ดาวนะครับตามนี้เลยส่วนตัวแผ่นทักษะครับเราใส่มาเป็น แผ่นคมดาบเวลเก้า สองอันนะครับแล้วก็แทงทะลุเวลเก้า หนึ่งอันนะครับ มาดูในส่วนของกระบองเหล็กครับกระบองเหล็กครับพลังอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเก้าล้านครับ พลังโจมตีอยู่ที่เจ็ดล้านสี่นะครับสำหรับเจ้ากระบองเหล็กนะครับแล้วก็ตัวของการ buff ครับก็ใส่มาเป็น บนต่อสู้นะครับตามปกติเลยทั้งสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวแผ่นทักษะครับใส่มาเป็นแผ่นทางทะลุเวลแปด นะสองอันนะครับแล้วก็มีอ่าสามอันนะครับแล้วก็มีแผ่นทักษะห้าวหาญครับก็จะเพิ่มในส่วนของตัวอ่าไล่โจมตีนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะเวลแปด สามอันนะครับ โอเคผมเดี๋ยวจะมาไปเซิร์งกันเลยนะว่าหลังจากที่ลองตีบอสโบรอสได้เนี่ย damage จะเป็นยังไงบ้างมาไปรับชมกันได้เลยครับ มาซึ่งทีมที่เราใช้นะครับก็จะมีอ่าคอจีนัสนะครับใส่เป็นคอจีนัสเพิ่มตัวของพลังงานนะครับแต่ว่าจริงๆตัวของ passive จีนัสเนี่ยจะเพิ่มความแรงนะครับให้กับตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งเราก็มีคออ่าใส่เป็นคอจีนัสนะครับทำให้ได้รับพลังงานเฉยๆนะครับด้านหลังครับใส่เป็นราชาซีฟู้ดเพื่อที่จะไล่โจมตีมากขึ้นนะครับส่วนตัวแฟลชประกายแสงก็ใส่มาที่จะ stack ตัวของบทขยี้นะครับให้ได้บทขยี้เยอะๆนะครับก็จะเป็นเซตเดียวกับที่อ่าตัวพี่บัสนะ Nobody X ไม่ใช่พี่บัสพี่ตะวันนะตัว Nobody X ใช้นะครับครับด้านหน้าใส่เป็น King ครับ Metal Bat แล้วก็ Genos ครับเดี๋ยวเรามาลอง test damage กันดูเลยนะว่า damage เท่าไหร่นะครับสำหรับเซตนี้ มา มาตรงนี้นะครับเล่นมาปุ๊บไป อ่าปาดแฟลชประกายแสงครับปาดมาซึ่งจริงตัวแฟลชประกายแสงเนี่ยคิดว่า มันไม่ต้องใช้ตัวอ่า passive ก็ได้นะครับ โอเคเพราะว่ามันก็มีการไล่โจมตีอยู่แล้วนะครับส่วนตัวแฟลชประกายแสงเนี่ยมันก็ ไม่ได้แบบว่าอ่าใช้ ulti ก็ได้นะอาจจะไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดู test กันที เปิดมาครับบอลเหล็กทุบมาโอ้โหทุบมาแบบเน้นๆไล่ต่อยมาจังหวะนี้ครับแล้วก็ไล่ ulti จากคิงครับคิงเอนจิน คิงเอนจินแล้วก็ทุบไปปั๊บโอ้โหกระบองเหล็กแม่งเป็นตัวละครที่ฟาดบอสแรงจัดเลยทุกคน มาแล้วเจนอสครับปาดมาแบบเบิ่มๆครับไล่ ulti ไปรวมๆเน้นๆ อ่าฟาดมาฟาดไป ฟาดปึ๊บไปอ่าดอกนี้ครับ ฟาดรัวๆฟาดเน้นๆโอ้โหไล่ ulti กันรัวๆครับ แล้วคิงเอนจินครับ damage ที่กระบองเหล็กทำได้ครับโอ้โห น่าจะประมาณ สามหมื่นล้านหรือเปล่า น่าจะสามหมื่นล้านเนาะ น่าจะสามหมื่นล้านได้แล้วก็ปาดมาเจนอสไล่ ulti มา ประมาณเอ่อ สี่พันล้านนะประมาณสี่พันล้าน โอเคครับแล้วก็ไล่ ulti ปื้มไป โอเคครับไล่ ulti รัวๆครับ มาแฟดประกายแสงครับไล่ปาดไป โอเคเพิ่ม stack ในการทำ damage นะครับ ไล่ปาดปึ๊บไป โอเคเพิ่ม stack เรื่อยๆนะเพิ่ม stack เรื่อยๆครับแล้วก็ ทำให้ตัวละครมันตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปาดปาดปาดครับ King Engine อ่าแล้วก็ phase สองครับแฟดประกายแสงปาด เพิ่ม stack ตัวของบทขยี้นะ stack น่าจะตันละมั้งเพราะว่าปาดหลายรอบแล้วนะครับกระบองเหล็กก็ไล่ทุบไล่ทุบโอ้โหทุบ มาจังหวะนี้ครับ damage ก็ สะเดานะครับแต่ว่าตัวกระบองเหล็กเนี่ย damage จะแรงกว่าเจนอสเนาะถ้าในการตีบอสโบรอสเนี่ยตัว กระบองเหล็กเนี่ย stack damage มันจะแรงกว่า นะครับถ้าเทียบกับเจนอสครับเจนอสมันก็โอเคต่อให้มันอาวุธเฉพาะสี่ดาวนะแต่ damage มันเป็น เอ โอ อี เนาะ คือกระบองเหล็กเนี่ยมันฟาดสาม target นะครับแต่ว่าตัวเจนอสเนี่ยมันเป็น เอ โอ อี หก target นะครับ damage มันก็เลยจะแรงกว่าตัวของเจนอสนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีนะว่าตอน late game เนี่ย damage จะเท่าเท่าไหร่ เกมตอนนี้เกมจินครับ ไล่มารัวๆเน้นๆเกมต่อมา phase ที่สามครับปาดมา ปาดเน้นๆครับแล้วก็โบรอสไล่ยิงไปดอกนี้ ไปครับจิ้มมา เพิ่ม stack ไปเรื่อยๆนะครับลูกไฟก็มีเหลือเฟือ เนี่ยลูกไฟเรามีเหลือเฟือนะใช้กันเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เก็บแล้วก็คิงเอนจินครับตอกแตกตอกแตก เปิดมาปาดเปิดไป damage เหมือนจะคงที่นะทุกคน เนี่ยฟาดมาปื้มาโอ้โหน่าจะประมาณหมื่นล้านเนาะ แลนตีมาประมาณหมื่นล้าน อ่าแล้วก็คิงเอนจิน คิงเอนจินครับแล้วก็ damage ตีมาปังโอ้โห ก็ไล่ damage มาครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันทีว่า damage เท่าไหร่ฟาดมาปื้มาอ่าโอเค โอ้โหเน้นๆครับ เจนอสไล่ปาด กระบองเหล็กไล่ทุบนะทุบรัวๆก็ประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้านร้อยล้านพันล้านอ่ะเจ็ดพันล้านนะ มีทุบเจ็ดพันล้านด้วยนะครับ แลนตีมามี ulti รัวๆ จิ้มไป เคเฟสี่ครับ ไล่ปาดโอ้โหก็ เน้นยาวๆเน้นยาวๆเดี๋ยวสักประมาณอ่า turn ที่ห้า turn ที่หกนะครับเดี๋ยวเรา อ่าลองกดข้ามกันดูนะครับมาดูว่า damage result รวมๆที่ ทำได้ครับ damage อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แกปาดรัวๆปาดเน้นๆอ่ะทุบ ทุบมาหมื่นล้าน ทุบมาหมื่นล้านกับ damage ตรงนี้ ไปคิงเอนจิน เดี๋ยวนี้คิงก็กลับมาเล่นได้ใน meta นะครับ จากที่ ตัวของยุงเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เล่นแบบนิยมเล่นคิงกันนะครับ ปั๊บปึ๊บ เน้นเน้น มีกระหน่ำแดงแล้วก็เน้นเลยครับทุกคน ปาดเจนอสปึ๊บไปโอ้โห damage แหมเน้นรีด damage ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเน้นรีด damage อ่ะคิง มาคิงเอนจิน ตอกแตกตอกแตก ไล่มา phase ที่ห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใกล้ที่จะกดข้ามแล้วนะ เดี๋ยวรอสักประมาณท้ายๆ phase ที่ห้าเนี่ยเราจะเราจะลองกดข้ามเลย ว่า damage ที่ทำได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ไล่ทุบไปติด cri สังเกตดูว่า damage มันคงที่เนาะ ไม่ได้แบบมี มีความแตกต่างของ damage นะครับคือถ้ามันติดมันอาจจะแตกต่างได้ตรงที่โอเคถ้ามันติด cri นะถ้ามันมีแบบติด cri มันก็แรงขึ้นมานิดนึง นะครับแต่ถ้ามันไม่ติด cri มันก็ damage พอๆเดิมอ่า damage ก็ใกล้เคียงนะครับพอๆแบบเดิม ปึ๊บไปกระบองเหล็กทุบปั๊บอ่าแต่ส่วนใหญ่ก็ฟาดติด cri อยู่ครับ ปาดประมาณหมื่นล้านนะอะไรประมาณนี้นะครับ เขียนไล่ทุบอีกสักรอบปั๊บมาโอเค ดอกนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองกดข้ามกันดูนะทุกผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับเวลา damage result ครับหลังจากที่เรากดข้ามนะครับ มา phase ที่ห้ากดข้ามปึ๊บไป damage อยู่ที่โอ้โหก็ ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยหน่วยสิบ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ่าสิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้านครับ โอ้โห เจ็ดแสนล้านครับ ซึ่งก็ยังเบากว่าพี่บัสนะครับ อย่างไอดีของพี่ตะวันเนี่ยแก Nobody เนี่ยแกฟาดอยู่ที่ประมาณ แปดแสนล้านนะครับ ส่วนผมก็ประมาณ เจ็ดแสนล้านครับ แล้วก็ ตัว damage นะครับที่ทำได้สำหรับเจนอสครับ ก็ทำได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านนะครับ ส่วนตัวกระบองเหล็กครับ ห้าแสนล้านนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับ และนี่คือการรีวิวครับ การตีบอสโบรอสนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าเจอใหม่ในคลิปหน้าครับ ในเกม One Punch Man The Strongest สวัสดีครับ